พ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ พ่อที่ผมสอบได้คะแนนดีด้วยพ่อ
เก่งมากลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อรถให้อยากได้อะไรบอกพ่อ
นี่พ่อกับแม่เหรอ
คุณจะดีเหรอลูกยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
อืม
จ้า
เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ฮัลโหล ฮะ ไม่นะ ฉันล้มละลายเหรอ เป็นไปไม่ได้ ไม่ คุณคุณล้มละลายเหรอ เราต้องยอมรับความจริงคุณ
พ่อ ผมมาทวงของขวัญที่พ่อจะซื้อให้ผม
พ่อล้มละลายลูก
ฮะ โอ้พ่อ โอ้ สามสองตั้งนานแล้วพ่อพ่อทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะโอ้โห ยุ่งแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเบาๆสิ
ผมไม่รักพ่อนะ
ไอ้ โอ้โหนี่มันเนี่ยโกรธพ่อโกรธแม่
สองวันต่อมา ณ บ้านของจิม
แม่สวัสดีครับ จิมอยู่ครับ
อยู่บนห้อง
เจมส์เจมส์ ไอ้แวง ทำไมไม่ไปโรงเรียน
โอ้โหเดี๋ยว แกเป็นใครเนี่ย ขึ้นมาถึงห้องนอนเขาเลยอะ มาถึงก็โบเอาโบเอา แกเป็นใครเนี่ย
กูมีปัญหากับพ่อแม่กูอ่ะพ่อแม่กูล้มละลายว่ะ
โถเอ้ยรถมาอะไรแค่นี้เองบ่น
ยาดีมาให้มึงเอาไหม
ยาอะไรวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเอามาให้ที่โรงเรียน
เออ
นั่นขึ้นมาบนบ้านเขายาไม้เขาอีก โอ้โหนี่ เป็นพระคุณจริงๆนี่มันบ่นพ่อมันล้มละลายไอ้คนข้างบ้านนี่เขาล้มกลิ้งเขายังไม่บ่นเลย
วันต่อมา ณ โรงเรียนสเปิร์มเดอะสคูล
ไหนวะยาที่มึงบอกอ่ะ
ใคร ใครจดทะเบียนชื่อโรงเรียนนี้วะเนี่ย ได้ยาแก้เครียดไปแล้ว นี่กางเกงเองเหรอเนี่ย ใส่แล้วเห็นอยากจะกินขนมชั้นเหลือเกิน อันนี้ใครฮะ
แก้มือของจิมค่ะ
นี่เพื่อนนะฮะ
ว่าไง
ยังไม่ได้โทร
เอา ว่าจะไม่เกลียดใครชักจะเกลียดแต่คนที่เพิ่มอีกคนหนึ่งแล้ว
เหรอ
เราเนย
ฮะ
วันนี้เนยว่างวะเนี่ย
ว่างว่าง
เดี๋ยวมาเจอจิมที่ผับนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ผับอีกแล้ว จะแถวเจ้าพรหมหรือเปล่า
วันต่อมา ณ ผับ
ในผับครับ อันนี้อะไรกันเนี่ย ว้าว
เหรอ
ไหนเนี่ย
เดี๋ยวกูยืเดี๋ยวกูชูมือนะมึงมาเดินมาตามกูหน่อย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดินไป
โอ้โหมันมืดขนาดนี้ แม่ผับนี้มันลึกลับจริงๆ
เฮ้ยเนย
อะไรวะ
ผิวดำนะเนี่ย
จริงวะ
เรามียาดี
ยาอะไรอ่ะ
กิน
เอาเอาเขาอีกเอา
ยอด เดี๋ยวเนี้ยเจอกันที่ บ้านร้างหลังโรงเรียนอ่ะ โอเคบ๊ายบาย
ณ บ้านร้าง
ตัดภาพกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้งหนึ่ง เป็นบ้านร้างเอาคิวนี้คิวใครครับ มาแล้ว ไอ้นี่เขาเรากำลังชมรายการคนอวดผีหรืออะไรฮะ
ไหนอะยาอะไร อยากได้ไง ได้ไง
เป็นการแนะนำยาครับ
พวกนักเลงเดินมา
เฮ้ยมึงทำอะไรกันอ่ะ
หลังคามุงกระเบื้อง
กูมาสูบยาว่ะ
รู้ไหมที่นี่ถิ่นใคร
มึงไม่รู้แล้วกูจะรู้เมื่อไหร่ควาย
เอาสายสมน้ำหน้ามัน
เนี่ยถิ่นกู
เอองั้นกูขอโทษ
มึงมาดูดยาเพื่อกูมา
โอเคนะเพื่อน มามามานั่งนั่ง
ไอ้นี่เขาดูดยาหรือดูดซ่วมครับ
โอ้ ยากยาก
อันนี้เขาสูบยาหรือชักโครกฮะ
จริงด้วยเขาติดยาโดยไม่รู้ตัว
พวกมึงทำอะไรกันอะ
โอ้
ดูไหนอยู่
เฮ้ยจิ๋วจำเร็วดิ โอ้ตามหัว
เพื่อนมาสอบถาม ด้วยความเป็นห่วง
ฮัลโหลครู
โอ้กำลังเพลินอยู่นั้นเองเพื่อนก็โทรหาครู
ฮัลโหลครู
ฮัลโหล
เพื่อนมันทำอะไรกันก็ไม่รู้อะหลัง โรงเรียนบ้านร้างอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวครูรีบไป
แล้วตำรวจครู ก็เดินไปหาลูกศิษย์
ครูอูช่วยพาฉันไปที่บ้านร้างหลังโรงเรียนหน่อยได้ไหมคะ
จะไปทำไมล่ะครับ
มีเด็กโทรมาบอกว่ามีเด็กเป็นอะไรไม่รู้
<laughs> โทรศัพท์คุยกันแค่นั้น เอาไปหรือยัง จะหมดอยู่แล้ว
โล ครูน่ะมันอยู่ในบ้านร้างในนั้นน่ะ
ครูไปหน่อยสิ
โทรแจ้งตำรวจก่อน
ฮัลฮัลโหลคุณตำรวจช่วยมาที่บ้านร้างหลังโรงเรียนสเปิร์มเดอะสกูลหน่อยค่ะ ตำรวจมาที่บ้านร้าง
อยู่นะอยู่นะ
ดูครับตำรวจสองคนสามารถจับได้เป็นสิบครับ โอ้โหเก่งกาจอะไรขนาดนั้น อ้าว ใครเหยียบซะเละไปแล้ว อันนี้ แม่เลยเนี่ย
ไม่นะลูก พ่อผิดเอง แฟนลูกไม่พอ
ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ปืนไม่มี หนีไม่พ้น
เป็นคำอวยพร ในวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โอ้โห นี่ มันมีพิษร้ายขนาดนี้เรายังไปเสพมันอยู่กันใช่ไหม
อานาตาปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาปฏิเทเท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาปาติโนอาปาติตืตื
เฮ้ยแกน่ะตายแล้วเฮ้ย เวรแท้ๆ
อานาตาปัจจเยอปติเทเทนา
เอาเข้าไปเอา
อาปัจจยาอปติเทเท
ความมันนั้นไม่เข้าใครออกใครครับ
อาปติโนอาปติตืตืตื
ผียังทนไม่ไหว
อานาตา
เฮ้ย จะมาปั่นอะไรกันนักหนาแล้ว เอาเรื่องไงต่อ โอ้ยแกก็
แด ดีแดดีแดดีแด แดดีแดดีแดดีแด แดดีแดดีแดดีแด
แด่ใครครับ
แดดีแดดีแดดีแด อานาตาปัจ
โอ้ย วัดแกอยู่ไหนเนี่ย จะได้ไปเผาถูก จริงเลยหลวงพ่อ
ขึ้นเมน
โอ้ยกลับขึ้นเมรุนะฮะ
ตับปะลึกไหน
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ ยาเสพติดเหมือนกับพิศวงอันร้ายร้ายกาจ เมื่อเราเสพเข้าไปแล้ว จะทำให้เราอยู่ในพิศวงนั้นไปตลอด ทางที่เราจะดีก็คือ การไม่ไปยุ่งกับมัน ก็จะหลุดพ้นจากพิศวงของมันได้ครับ
ขอเสียงปรบมือสำหรับการแสดง กลับเข้าที่ด้วยความรวดเร็วครับ